ด่วนศาลชั้นต้นสั่งจำคุกครูปรีชาเจ๊พัชเจ๊บ้าบิ่นฐานเบิกความเท็จคนละ 2 ปีไม่รอลงอาญาสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งจากกรณีศาลชั้นต้นจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 2185/2561 คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 3355/2561 กรณีร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญเป็นโจทยื่นฟ้องนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชานางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินและนางพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัชในข้อหาความผิดฐานร่วมกันเบิกความเท็จเนื่องจากจำเลยทั้ง3คนเคยเบิกความในชั้นไต่สวนฉุกเฉินในคดีแพ่งขออายัดเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2560 หมายเลข 533726 ซึ่งร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญอดีตข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้นำสลากจำนวน1ชุด5ใบเป็นเงินจำนวน30ล้านบาทไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนหน้านี้ครูปรีชารวมทั้งเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดได้ยอมรับสารภาพต่อศาลมาแล้วว่าเบิกความเท็จจริงศาลจึงนัดฟังคำพิพากษาในวันที่28ตุลาคม 2567 ในวันดังกล่าวนั้นนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญและนางลาวัลย์วิมูลภรรยาหมวดจรูญได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาตามที่ศาลได้นัดเอาไว้ส่วนนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาจำเลยไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาแต่ได้มอบหมายให้ทนายความเดินทางมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปศาลท่านมีเมตตาต่อครูปรีชาจึงให้เลื่อนไปฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาส่วนนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินและนางพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัดได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาตามที่ศาลนัดเอาไว้ด้วยเช่นกันแต่จำเลยทั้งสองได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอกลับคำให้การจากที่เคยยอมรับสารภาพไปแล้วกลับมาเป็นขอปฏิเสธเพื่อขอสู้คดี แต่ศาลพิจารณาแล้วไม่อนุญาตจึงยกคำร้องตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชานางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน และนางพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัดจำเลยได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาตามที่ศาลนัดเอาไว้ส่วนร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญโจทก์เดินทางมาด้วยแต่ไม่ได้เข้าไปรับฟังคำพิพากษาโดยมอบหมายให้ทนายความเป็นผู้เข้าไปฟังคำพิพากษาแทนครั้งนี้ศาลใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณ1ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จทั้งนี้นายสุชพงษ์บุญเสริมในฐานะทนายความของนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินจำเลยที่2และนางพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัดจำเลยที่3ให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์ว่าวันนี้จำเลยทั้ง3ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นตามที่ศาลได้นัดเอาไว้ส่วนโจทก์คือหมวดจรูญมาแต่ไม่ได้เข้าไปฟังโดยได้มอบหมายให้ทนายความเป็นผู้เข้าไปฟังคำพิพากษาแทน ซึ่งศาลมีคำพิพากษาว่าจำเลยทั้ง 3 คนมีความผิดตามคำฟ้องจริง จึงพิพากษาจำคุกคนละ 2 ปี โดยไม่รอลงอาญา จำเลยทั้ง 3 ยอมรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 1 ปี โดยไม่รอลงอาญา จำเลยทั้ง 3 ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่นั้น อยู่ที่การพิจารณาของศาล ด้านร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล หรือหมวดจรูญกล่าวว่า การที่ตนไม่เข้าไปฟังคำพิพากษาภายในห้องบัลลังก์พิจารณาคดี เพราะไม่อยากเจอหน้ากับครูปรีชารวมทั้งเจ๊บ้าบิ่นและเจ๊พัดด้วย แต่ก็ได้มอบหมายให้ทนายความเข้าไปรับฟังแทน ซึ่งคำพิพากษาที่ออกมาก็รู้สึกพอใจ ส่วนคดีที่เหลืออยู่ ตนพร้อมที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ทนายตั้มจะไม่ได้มาก็ตาม แต่ยังมีทีมงานทนายความมาดูแลคดีให้อยู่
แล้ววันนี้เป็นไงครับฟังคำพิพากษาแล้ว
ก็พอใจนะพอใจ
ศาลว่าไงบ้างครับ
ก็ ศาลท่านตัดสินว่า มีความผิดจริงอะนะจำคุก2 ปีแล้วก็รับสารภาพ เลย ลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง
เหลือคนละ1
คือ
ปี
จำคุก1 ปีแล้วก็ไม่รอลงอาญา เพราะศาลเห็นว่า ทำกันเป็นกระบวนการ
ก็คือตัดสินยืนยันตอนศาลชั้นต้นคดีแรก
ใช่ ศาลท่านก็เลยไม่รอลงอาญา
ครับ แล้วเขาประกันตัวอะไรกันไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็น่าจะต้องประกันตัวนะไม่มาเจอ
ไม่ได้คุยกันเลย แล้วทีนี้ในส่วนของคดีที่ยังเหลือ
เพราะเขามีที่ของป่าอยู่2 คดีนะ ทางโน้นก็ อัยการสั่งฟ้องแล้ว
ครับ
อัยการส่งฟ้องแล้ว
ต่อไปมีไหมครับ
มี
มีที่มีพยานทั้งหมดเนี่ย
อีก10 คนพยาน 10 คนนั่นวันที่เท่าไหร่นะ
ดังนั้นก็ยัง
วันที่11 12 13มีนา
เดือนมีนา
มีนาออกก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิม
เดือนหน้าเหมือนเดิม
วันนี้มาศาลมีอะไรบ้างมา อะไรไหม
อ๋อก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
ไม่เป็นไรเนาะ ทีมงานก็ดูแล
จ้าใช่ใช่เรายังมีทีมงาน
ทีมงานก็ยังดูแลกันอยู่
เป็นทีมงานในบริษัท
ในบริษัทใช่
ครับผมครับผม
สิงหารอ
ครับ
ที่มา
ใช่ทนายคนนี้ก็มากับทนายตั้มตลอดนะ ที่มาที่เนี่ย ก็มา ก็อยู่ในทีมอยู่แล้ว
ก็สู้ต่อกันไม่หนักใจ
ไม่หนักใจ
ไม่หนักใจครับไม่หนักใจแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
สบายสบาย
ผลที่มันออกมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าใครผิดใครถูกกันเนาะ
ก็ไม่น่าจะมีพลิกแล้วแหละครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับลุงครับ